สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ใน ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดของเรานะครับเรื่องการประชาสัมพันธ์ ที่หินสามวาฬภูสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับวันนี้อากาศหนาวเย็น อากาศดีมากครับอุณหภูมิประมาณสิบแปดองศาครับวันนี้ก็ นำพี่น้องมาดูบรรยากาศยามเช้าปกติเราจะขึ้นหินสามวาฬกันช่วงเวลาสายๆหรือเวลาตอนเย็นนะครับวันนี้ขึ้นมาตอนเช้าอากาศสวยงามมากครับวันนี้ ทางที่ทำการของหินสามวาฬนั้นได้เปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบแล้วเพียงแต่ ในเรื่องของการตรวจวัด ในเรื่องของความปลอดภัย ในสถานการณ์โควิดก็ยังมีการดำเนินการอยู่อย่างเป็นปกตินะครับในวันนี้ ก็ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับจังหวัดบึงกาฬเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูกาลที่หนาวแล้วครับหนาวแล้วที่บึงกาฬหนาวนี้ขอเชิญพี่น้องมาเยือนจังหวัดบึงกาฬครับหนาวดีๆที่บึงกาฬครับ จังหวัดบึงกาฬได้เตรียมการ จัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวหนาวนี้เยือนบึงกาฬครับในช่วงระยะเวลาสามเดือนต่อจากนี้ไปจังหวัดบึงกาฬได้ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับจุดแรกก็คือที่หินสามวาฬที่ภูสิงห์นะครับตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างจะดีมากตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็อีกอีกที่หนึ่งก็คือสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่ถ้ำนาคาครับกำลังเป็นที่นิยม ในส่วนของภาคกลางวันนั้นนะเราอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามคือที่ภูทอกครับภูทอกมีบรรยากาศมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก และเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผู้คนนิยมไปกันนะครับ ในช่วงสามเดือนนี้อยากจะแนะนำแล้วก็เชิญชวนพี่น้องได้มาเยือนบึงกาฬครับ หนาวนี้เยือนบึงกาฬครับพี่น้องครับ